X map ไอการอยากฟัง ไอการอยากฟังกำลังอินเมื่อวานแฟนมารับแล้วไม่พาไปกินข้าว จริงๆไม่ได้โมโหเรื่องวาเลนไทน์นะโมโหเรื่องไม่ได้กินข้าวใช่ไหม อ่าโอเค อ่ามามาดูนี้หน่อยนะครับ xmaps ของเราเหลืออยู่ projectile วงกลม simple harmonic การหมุนแต่สี่บทนี้โชคดีมากน้องมันออกอย่างละ อย่างละยอม ข้อสอบล่าสุดของ แพทสามออกน้องฟังนะ บทนำแนวตรงนิวตันสมดุล บทนำแนวตรงนิวตันสมดุล แค่นี้นะสิบสามข้อครับ สิบสามข้อ จริงๆสิบสามข้อ คิดเป็นประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Physics ที่ออกใน PAT สามทั้งหมดเลยนะ บทนำแนวตรงนิวตันสมดุล เอ่อแล้วพอไปงานพลังงานโมเมนตัม ออกอย่างละ สองกับหนึ่ง projectile วงกลม simple harmonic การหมุนสี่อันจะออกสองอันเว้ย หรือออกสามอันเข้าใจน้ำหนักพี่ยัง ทำไมพี่ตะบี้ตะบันสอนบทแรกๆทำข้อสอบเยอะๆน้องต้องไปฝึกให้ครบทุกข้อนะครับบทนำแนวตรงนิวตันสมดุลงานพลังงานขออีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ นะ ให้ฝึกให้ครบทุกข้อในเล่มนะครับ แต่ที่เหลือให้เล็งเป้าให้ดี นะอ่ะพี่จะไล่ให้ นะไล่ให้ถ้าเกิดว่าเป็นกรณี projectile นะครับหรือการเคลื่อนที่ที่เรียกว่า curve move ใช่ป่ะ นะหรือการเคลื่อนที่วิถีอะไร วิถีโค้งโค้ง นะเป็น curve โอเคนะเป็น curve นะอย่างเช่นพี่การเนี่ยเขาเป็น curve นี้น้อง สุดยอด นี่พี่การเขาเป็น curve นี้ curve น้องน้ำตาลโอเคป่ะเนี่ยเขาเรียกว่า curve move นะครับนะ สุดยอดของสาวสวยเขาเรียกว่า S curve น้องผู้หญิงพยายามทำหุ่นให้เป็น S curve ไว้ นะอย่ากินข้าวเย็น ตอนอ่านหนังสือให้มีเกลือกับมะนาวโอเคป่ะ นะจะได้ diet จะได้ diet นะครับ อ่ามาดูสรุปเลยแล้วกันการเคลื่อนที่ของ projectile หลักการมีอะไรบ้าง หลักการมีอะไรบ้างให้เน้นเทคนิคอย่างเดียวย้ำนะครับให้เน้นเทคนิคอย่างเดียวเทคนิคอันแรกคือน้องต้องรู้ว่า projectile มันคือการเคลื่อนที่แนวตรงกี่แกน สองแกนคือแกน x กับแกนอะไร แกน x กับแกน y ดังนั้นเวลาเราจะวิเคราะห์ projectile เราต้องเล็งเป้าก่อนเสมอว่า จะวิเคราะห์แกน x หรือวิเคราะห์แกนอะไรครับ แกน y แค่นี้เองนะครับคือสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนสมมุติพี่วาดแกน x และ y ขึ้นมาน้องวาดด้วยวาดด้วยดินสอนะครับปะประพอ เป็นปะประพอนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าวัตถุมันเกิดการยิงขึ้นมานะครับจากจุดนี้ นะยิงขึ้นมานะในทิศทาง u แบบนี้นะครับนี่คือทิศทางความเร็วต้น u นะในทิศทางความเร็วต้น u นะครับนี่คือจุดยิงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยิงออกมาด้วยมุมที่ทำกับแนวราบเป็นมุมเซตา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเส้นทางการเคลื่อนที่ของ projectile เนี่ยมันจะโค้งขึ้นไปจนไปถึงจุดสูงสุดแล้วหลังจากนั้นก็ตกลงมาที่พื้นระดับเดิมถ้าเกิดว่ามันเป็น projectile จากพื้นสู่พื้นแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นกราฟโค้งที่เรียกว่ากราฟอะไรครับ ระฆังระฆัง พาราโบลาใช่ป่ะอ่าเพราะนั้นอันแรกต้องรู้นะครับว่ากราฟ projectile เนี่ยเป็น curve แบบพาราโบ โบลานะครับเป็นกราฟแบบพาราโบลา นะในเมื่อมันเป็นเป็นกราฟแบบพาราโบลาเนี่ยน้องต้องย้ำนะครับว่าลูกบอลตอนที่มันอยู่กลางอากาศนะไม่ว่ามันจะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้หรือที่ระดับเดียวกันแต่ด้านตรงกันข้ามเห็นปะ ที่ระดับเดียวกันแต่ด้านตรงกันข้ามตรงนี้จนมันตกลงมาเนี่ยมันจะอยู่ในเส้นทางโค้งพาราโบลา จะอยู่ในเส้นทางโค้งพาราโบลาและการขว้างขึ้นไปแบบนี้ต้องเป็นที่รู้กันว่าวัตถุนั้นเป็นสภาพการเคลื่อนที่แบบ ฟรีอะไรครับ free fall ครับคือเราปล่อยจากมือออกไปแล้วแล้วมันลอยอิสระ โอเคป่ะลอยอิสระเพราะอะไรเพราะว่ามันดันไปเริ่มต้นด้วยอะไรครับอ่าแตกเวกเตอร์หน่อยเร็วน้องแตกเวกเตอร์ถ้าตรงนี้เป็น u แตกเข้าหามุมเป็น u อะไรครับ u cos theta u cos theta นะครับอ่าขอเส้นหนาหน่อยเพราะนั้นแตกเข้าหามุมตรงนี้เป็น u cos theta และแตกห่างมุมตรงนี้เป็น u อะไรครับ u sin theta เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือขยำ u เดิมทิ้งไปนิดนึงก่อนนะเราจะได้เวกเตอร์ความเร็วต้นเนี่ยออกเป็นสองแนว แล้วพอมันออกเป็นสองแนวสิ่งที่เราต้องระวังนะครับก็คือเวลามัน คำนวณน้องไม่สามารถคำนวณเส้นโค้งได้นะ น้องจะบอกว่าเส้นโค้งขยับไปเท่าไหร่ไม่ได้ถูกป่ะแต่เราจะคำนวณได้ว่าแกนราบไปเท่าไหร่แกนดิ่งไปเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเอาพิกัดแกนราบแกนดิ่งไปทำไมครับไปบรรจบจุดจบกันเอาเองเคลียร์ป่ะเพราะนั้นการวิเคราะห์ projectile เขาจึงวิเคราะห์ที่เรียกว่า projection หรือเงา ฉายแสงลงมาจากข้างบนน้องจะเห็นเงาตามแกนราบวิ่งไปครับ วัตถุวิ่งไปเห็นปะ วัตถุวิ่งไปจนไปถึงตำแหน่งสุดท้ายเขาเรียกว่า projection หรือเงานั่นเองครับเงาตามแกนราบนะก็คือแสงจากอาทิตย์เนี่ยแสงอาทิตย์ส่องลงมา กับอีกอันหนึ่งคือเงาตามแนวอะไร เงาตามแนวดิ่งถูกปะซึ่งเงาตามแนวดิ่งน้องวัดง่ายๆก็ได้ทุกคนจินตนาการว่าแสงมันส่องมาจากทางด้านซ้ายแล้วพี่ไปเอาฉากรับภาพที่ตรงนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นจุดแรกมันก็เกิดเงาที่ตรงนี้ถูกปะ แล้วหลังจากนั้นพอมันเคลื่อนที่ขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับจุดสูงสุดหมายถึงจุดนี้มันก็จะเกิดเป็นเงาทำไมครับค่อยๆขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปจนไปถึงจุดสูงสุด แล้วหลังจากนั้นถ้าเราปล่อยให้มันเดินทางต่อมันจะย้อนลอยกลับมาทางเดิมทุกคนดูบนจอครับจริงๆมันขึ้นแล้วก็วนกลับมาที่เดิมแต่พี่ขอวาดเอียงออกมานิดนึงโอเคปะจะได้เห็นว่ามันลงนะครับแล้วมันก็ตกลงมาจนมาถึงระดับเดิม ตรงนี้จึงเป็นเงาตามแนวอะไรน้อง เงาตามแนวดิ่งโอเคปะเวลาเราวิเคราะห์ projectile เราเลยวิเคราะห์เงานะครับจะมีเงาตามแนวราบกับเงาตามแนว ตามแนวดิ่ง ซึ่งแนวไหนมีความเร่งตอบ ราบหรือดิ่ง ดิ่งเพราะแนวดิ่งเมื่อลอยอิสระจะอยู่ภายใต้แรงโน้ม แรงโน้มถ่วงหรือความเร่งในแนวแกนดิ่งเขาเรียกว่าค่าอะไรนั่นเอง ค่า G เก้าจุดแปด หรือประมาณสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองมันคือค่า G ที่คอยหน่วงลงนั่นเองถูกป่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกที่มันวิ่งเนี่ยตอนแรกมันอาจจะยังเร็วอยู่ครับ แต่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นมันจะยิ่งช้าลงช้าลงจนจุดสูงสุดมันจะไปทำไมครับ ไปหยุดแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยตกกลับมานะเราค่อยตกกลับมานะครับไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าเงาตามแนวดิ่งมีความเร่งแต่ เวลาเราโยนลอยอิสระในอากาศมันมีเฉพาะเฉพาะแรงโน้มถ่วงถูกป่ะในแนวดิ่งแนวราบมีแรงกระทำป่ะ ไม่มีในเมื่อแนวราบไม่มีแรงกระทำแปลว่าความเร่งตามแนวแกน x ไม่มีเป็น ศูนย์ นะหรือเราจะได้ว่าถ้าไม่มีความเร่งแปลว่าความเร็วในแนวแกน x ความเร็วจะต้องคงทำไม คงที่นั่นเองนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนว่าตามพี่ว่าถ้าตอนเริ่มต้นมันมีความเร็วเป็น u cos theta เห็นปะ ตอนที่อยู่ตรงกลางความเร็วก็ยังคงเป็น u cos อะไรอยู่ครับ u cos theta และตอนปลายความเร็วก็ยังคงเป็น u cos อะไรอยู่ครับ u cos theta อยู่ครับ อันนี้คือเวลาเราคำนวณตามแนวดิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราไปคำนวณตามแนวราบเนี่ยยิ่งขึ้นจะยิ่งช้าลงจนเป็นจนไปหยุด แล้วค่อยตกกลับมาที่เดิม โอเคป่ะ นะเพราะนั้นจำไว้เลยนะครับว่า projectile จึงคำนวณทั้งแกน x และแกน แกน y หัวใจอยู่ที่ตรงนี้แล้วโน้ตไปเลยนี่คือแกน x และตรงนี้คือแกนอะไรครับ และตรงนี้คือแกน y ครับนะแกนเอ้ยขออภัยนี่คือแกนนี่คือแกน y และตัวนี้คือแกน x นะครับ x คือแกนราบ y คือแกนดิ่งนั่นเอง นะเพราะนั้น projectile เนี่ยเราจึงได้หลักการข้อแรกโยงลงมาเลยนะน้องจากอันนี้ครับ จากอันนี้ครับโยงลงมาเลยหลักการ projectile อันที่หนึ่งคือ projectile จะเป็นการคำนวณเงาสอง สองแกน นะแบ่งเป็น projectile ตามแนวแกนอะไรครับ projectile ตามแนวแกน x กับอีกอันหนึ่งคือ projectile ตามแนวแกน แกน y ถ้าเป็น projectile ตามแนวแกน x ความเร่งจะเป็น ศูนย์ หรือความเร็วคงที่เวลาเราใช้สูตรเราเลยใช้สูตรอะไรครับ v เท่ากับ s ส่วนอะไร s ส่วน t หรือ s เท่ากับ v อะไร vt ครับหลังจากนั้นห้อย sx เท่ากับ vx คูณด้วย t จบ นะซึ่งในที่นี้ vx คืออะไรทุกคนโยงลงมา ก็คือ u cos theta นี้ถูกป่ะ นะไม่ต้องจดเยอะครับเมื่อยมือส่วนในแนวดิ่งคืออะไรครับเราก็เรียกว่า projectile ตามแนวแกนดิ่งหรือ projectile ตามแนวแกน y projectile ตามแนวแกน y เราพบว่าในแนวดิ่งเนี่ยมีความเร่งเป็นค่า g ลงสู่ผิวดาวครับหรือลงสู่ผิวโลก นะซึ่งถ้ามันมีความเร่งเราเรียกว่าเคสความเร่งคง คงที่เราจะใช้ห้าอะไรนั่นเองครับห้าสมการแนวตรง โอเคนะ เช่น s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับไม่ลืมนะครับว่าห้าสมการเนี่ยเวลาเราคำนวณเราต้องรู้อะไรครับเราต้องรู้สามตัวแปรแรก เพื่อไปหาตัวแปรที่เท่าไหร่ เพื่อไปหาตัวแปรที่สี่ถูกป่ะ อันนี้คือหลักการที่เราเคยเรียนมานะตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับตั้งแต่อ้อนแต่ออกอันนี้คือห้าสมการปกติ นะส่วนในแนวนะส่วนในแนวราบก็ใช้ s เท่ากับ vt ธรรมดาไป เคลียร์นะ แต่เป็นที่รู้กันว่าให้แทน a เป็นอะไรครับในแนวดิ่ง แทน a เป็น g ใช่ปะแทน a เป็น g ไปและระวังเรื่องทิศ ทิศทางว่าเวลาคำนวณต้องคำนวณแบบเวกเตอร์หรือปกติเราจะนิยมให้ทิศความเร็วต้นเป็นทิศอะไรไป ทิศบวกไป อ่ะจบแล้วนะครับนี่คือ projectile แกนราบกับแกนดิ่ง แค่นี้โอเคป่ะอ่ะแล้วถ้าใครได้แค่นี้จริงๆแล้วจบเนื้อหาแล้วนะน้อง นะแต่พี่อยากจะนะบอกกรณีพิเศษไปเลยเพราะกรณีพิเศษนี้น้องได้อานิสงส์ผลบุญทั้งสองสนามครับทั้งกรณีแพทสามและวิชาสามัญถ้าระบบเก่าก็คือวิศวะเกษตรในวิชาสามัญด้วยนะ อ่างั้นโน้ตลงมาหน่อยนะครับว่ามันจะออกตัวนี้ทั้งคู่เลยก็คือกรณี special กรณีพิเศษครับ special case นะครับถ้าเป็นกรณีพิเศษหรือกรณี special case เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการยิงแบบปืนใหญ่หรือเป็นการยิงจากพื้นสู่อะไรนั่นเองน้อง พื้นสู่พื้นนะครับ นะซึ่งระยะตกตามแนวราบเขาจะมีศัพท์เทคนิคใน ในเป็นศัพท์ของทหารคืออะไรน้อง พิสัยการยิง เข้าใจใช่ปะเช่นถ้าเรายิงจากหนองคายไปตกที่ลาว ห่างไปสิบกิโลเมตรไอ้สิบกิโลเมตรนั้นคือระยะ เอส วาย หรือ เอส เอ็กซ์ เอส วาย หรือ เอส เอ็กซ์ น้อง เอส เอ็กซ์ ที่มันยิงออกมา โอเคเนาะ นะอันนั้นก็คืออะไรครับพิสัยนั่นเองนะครับพิสัยนั่นเองเพราะนั้นจากพื้นสู่พื้นเนี่ยน้องต้องระวังนะครับถ้าไม่ใช่พื้นสู่พื้นทุกคนดูบนจอเช่นสมมติว่าพี่กำลังคำนวณจากตำแหน่งแรกเขียนเบอร์หน่อยเร็ว ไปยังตำแหน่งที่สองคือตรงนี้ครับ ถ้าพี่กำลังคำนวณจากตำแหน่งที่หนึ่งไปยังตำแหน่งที่สองแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรแปลว่าในที่นี้ เอส เอ็กซ์ หมายถึงระยะนี้นะ ระยะที่มันยิงมา จนถึงตำแหน่งนี้เห็นปะ เนี่ยนี่คือ เอส เอ็กซ์ นี่คือ เอส เอ็กซ์ แล้ว เอส วาย คืออะไรครับ เอส วาย คือความสูงในแนวดิ่งที่วัดขึ้นไปนี่คือ เอส วาย เข้าใจยัง เพราะนั้นถ้าพี่เอา เอส เอ็กซ์ นะไปเป็นคู่อันดับกับ เอส วาย มันก็จะได้จุดเลขที่สองขึ้นมาถูกปะ โอเคนะอย่างนี้ไม่ได้เป็นพื้นสู่พื้นอันนี้เขาเรียกว่าพื้นสู่อะไรทุกคนตอบหน่อย ยิงเครื่องบินนะครับ ปืนใหญ่ยิงเครื่องเครื่องบินพื้นสู่อา อากาศ การยิงพื้นสู่อากาศน้องว่ายากวะ ยากมากสมัยสงครามโลกยิงไม่โดนหรอก เป็นการยิงแบบสาดหากระสุนใช่ป่ะแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าน้องเผลอเอาเครื่องบินเนี่ยไปบินเข้าชายแดนรัสเซียน้องว่าโดนสอยไหม เรียบร้อยเพราะมันใช้จรวดนำวิถีใช่ป่ะแล้วนำวิถีของมันคือมันไปล็อกสัญญาณเครื่องบินที่เข้ามาผ่านดาวเทียม แล้วแม่งเอาจรวดขึ้นไป แล้วดีเทคสัญญาณความร้อนใช่ป่ะแล้ววิ่งเข้าบ้องข้างหลังเลยครับเข้าจุดที่เป็นไอพ่นเลยแล้วเวลาเราหักหลบมันทำไมตามน้อง ตาม ของรัสเซียแม่งตามใช่ป่ะจรวดที่ยิงจากพื้นสู่อากาศที่ดีที่สุดจะเป็นของประเทศรัสเซียนะล่าสุดปล่อยออกมาแล้วชื่อว่า เอส ห้าร้อย เอส ห้าร้อย พิสัยในการยิง หนึ่งพัน กิโลเมตร แปลว่าน้องมีเครื่องบินไกลอยู่ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะมันซัดแม่นอะ เออมันซัดแม่นแล้วตอนนี้รัสเซียเอา เอส สี่ร้อย ไปตั้งที่ซีเรียแล้วรัศมีการยิง สี่ร้อย กิโลเมตรไปอยู่ที่เทลอาวีฟ หรือนครหลวงของ อิสราเอล ตอนนี้เนี่ยปูตินขออะไรอเมริกาเลยต้องทำไมหมดน้อง ให้หมดครับ เออแล้วตอนนี้อเมริกาเลยเปลี่ยนเอาประธานาธิบดีที่ตอนแรกจะให้ผู้หญิงขึ้นเปลี่ยนเป็นใคร โดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าถ้าฮิลลารีเจอปูตินน้องว่าใครชนะ ปูตินถ้าทรัมป์เจอปูตินน้องว่าใครชนะ เละทั้งคู่อะตายไปข้างหนึ่งอะใช่ป่ะเออนี่คือยุทธศาสตร์ที่เขาใช้นะเพราะนั้นประธานาธิบดีสหรัฐมันเลยต้องเอาสายแข็งเข้ามาเว้ย แล้วปูตินกับปูตินกับทรัมป์น้องว่าสมน้ำสมเนื้อไหม ฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าโหดอะไรน้องโหดอะไรรัสเซีย โหดศาสตร์รัสเซียนะพี่พูดคำหยาบไม่ได้นะครับใช้คำว่าศาสตร์น้ำนะครับแต่ส่วนทรัมป์เป็นอะไรครับ เดี๋ยวนี้เขาตั้งชื่อใหม่แล้วโหดสัตว์อเมริกัน แม่งไม่ได้คล้องจองเลยใช่ไหมคือแต่สองฝั่งนี้มันสู้กันเลยนะอ่าแต่ถ้าเป็นกรณีพื้นสู่พื้นระวังนะ สูตรจำไว้ดังนี้ สูตรจำไว้ดังนี้ดุงตู่สุดยอดเลยใช่ป่ะไปเชื่อวิเวียนมันอ่านี่นะครับจากกรณีจากกรณียิงพื้นสู่พื้นสิ่งที่สนใจเป็นดังนี้ หนึ่งระยะตกเขาเรียกว่าพิอะไร พิสัย ระยะตกเขาเรียกว่าพิสัยในทางศัพท์เทคนิคมันคือมันคือ S เอส X ใช่ป่ะ maximum หรือในที่นี้พี่ขอใช้เป็นตัว x ไปเลยแล้วกัน นะ เอส เอ็กซ์ max สองถ้าน้องต้องการยิงเครื่องบิน น้องจะต้องรู้ว่ายิงได้สูงที่สุดเท่าไหร่ เขาถึงต้องมีตัวคำนวณ S อะไรครับ S Y max S Y max ที่มันขึ้นไปได้มากที่สุด หรือในที่นี้พี่ขอใช้แค่ y พอแล้วกัน x หมายถึงพิสัยตกไกล y หมายถึงที่ขึ้นไปได้สูงสุดแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าน้องจะเล็งกระสุนปืนใหญ่น้องปรับอะไรปืนใหญ่ได้บ้างครับช่วยตอบหน่อยเร็ว ยกขึ้นยกลงน้องปรับอะไรได้บ้าง ปรับมุมครับอย่างแรกคือมุมเห็นปะ อย่างที่สองคือถ้าปืนใหญ่อันนี้มันยิงไม่ดีพอน้องทำไมมัน เปลี่ยนปืนใหญ่เลยใช่ปะเพราะนั้นอีกอันหนึ่งคือความเร็วอะไรครับที่ยิงออกมา ความเร็วต้นครับ เรากำหนดได้แค่สองอย่างนี้เองนะ ความเร็วต้นกับมุมโอเคปะ แล้วเราก็ปรับไปปรับมาอีเหลืองเนี้ย นะแล้วเราก็จะได้ว่าถ้าเราอยากได้ x อยากได้ y อ่านโน้ตลงไปเลยนะครับกรณีนี้นะไม่ขอพิสูจน์นะน้องนะกลัวเสียเวลานะครับ x จะเท่ากับอะไรครับ u อะไร ใครเคยท่องบ้าง ลงหม้อหมดยัง อ่าพิสัยตกตามแนวราบคือ u กำลัง u กำลังสองไซน์ สองอะไรสองเซตาส่วนด้วย g โอเคนะ แล้วไซน์สองเซตาคืออะไรครับ คืออะไรครับสองไซน์อะไร สองไซน์เซตาคอสเซตาเป็นที่รู้กันนะครับสองไซน์คอสนะส่วน y คือระยะที่มันขึ้นไปได้สูงสุดคือ u กำลังสองไซน์กำลังสองนะครับ นะแล้วยกกำลังสองหาร สองจี นะครับระวังนะ ยกกำลังสองหาร สองจี นะครับ โอเคนะอันที่สามเขาจะไปเอา y กับ x ไปหารกันน้อง เขาจะเอา y กับ x ไปหารกันเพราะเขาอยากรู้ว่าอัตราส่วนของสูงสุดกับอะไรครับกับแนวราบเป็นเท่าไหร่ก็คือ y หาร x น้องลองไปหารดูแล้วกันนะครับมันจะออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แทนเซตา ก็คือน้องแทนสองไซน์คอส แล้วน้องก็ไปทำไมครับเอาไซน์กำลังสองไปตั้งแล้วก็หาร ผลลัพธ์ออกมาจะตัดหมดเหลือหนึ่งส่วนสี่แล้วไซน์ส่วนคอสก็คืออะไร ก็คือแทนนะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือถ้าเราอยากจะรู้ว่าเวลาที่ใช้เป็นเท่าไหร่ เวลาที่ใช้เป็นเท่าไหร่ก็คือเวลาขาขึ้น เวลาขาขึ้นหมายถึงแค่นี้ครับทุกคนโน้ตตามพี่ T up แค่นี้ครับ เวลาที่ขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดครับ นะก็คือ สอง u sin เซตาส่วนอะไรครับเอ้ยโทษที u sin เซตาส่วนด้วย g นะแล้วก็ t all นะครับหรือตลอดการเคลื่อนที่แต่น้องรู้นะว่าเวลาขึ้นกับเวลาลงทำไมกัน เท่ากันก็คูณสองเข้าไปนะครับ สอง u sin เซตาส่วนด้วย g ไป โอเคจบ นะตัวนี้คือกรณีสูตรพิเศษที่เอาไว้ใช้คำนวณกรณีพื้นสู่อะไรครับ พื้นสู่พื้นคำแนะนำอย่างเป็นทางการนะ อย่างเป็นทางการของพี่คือสี่สูตรนี้นะเดนี้เปิดทำไปไม่ต้องจำ ให้ดูก่อนเข้าห้องสอบแล้วจำเข้าไปเลย นะจำเข้าไปเลยแนะนำให้ดูก่อนเข้าห้องสอบนะครับแล้วจำเข้าไปเลย นะไม่ต้องจำระหว่างนี้นะครับเสียเวลาครับ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องรู้ว่ามันประมาณไหนแล้วเป็นพื้นสู่พื้นเราจะประหยัดเวลาการพิสูจน์ไปได้เยอะโอเคป่ะ ซึ่งข้อละสองนาทีของแพทสามสำคัญไหม สำคัญเคลียร์เนาะอ่าก็ฝากไว้หน่อยนะครับ อ่าแล้วอันนี้แหละครับคือหลักสูตร projectile ฉบับ กระชับจบแล้วครับ projectile ใช้แค่นี้ครับ นะครับ projectile สรุป projectile คือวิเคราะห์เงาการเคลื่อนที่แกน x กับแกนอะไร แกน y แกน x ใช้ s เท่ากับ vt แกน y ใช้ห้าสมการ เคลียร์เนาะทุกครั้งเวลาทำข้อสอบคำแนะนำของพี่คืออย่าไปมองรูปโค้ง แล้วเล็ง ให้น้องวาดเงาออกมาเลยครับ แล้วค่อยคำนวณ ยอมเสียเวลาวาดรูปนิดนึงโอเคป่ะมันจะแม่น อ่ะนี่คืออันที่หนึ่งนะอันที่สองคือถ้าน้องคำนวณแกน y สิ่งที่ต้องระวังคือเครื่องหมายอะไรครับ บวกลบเวกเตอร์โอเคป่ะนี่คือจุดที่สองนะครับและจุดที่สามคือถ้าพื้นสู่พื้นเนี่ยใช้สูตรนี้ไปเถอะเชื่อพี่ประหยัดเวลา โอเคเนาะอ้าวงั้นเราไปดูกันนะครับว่าข้อสอบจะประมาณไหน